สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ ใครกำลังร้อนรน ร้อนใจ ร้อนรนเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เรามาดูกันค่ะ ใครกำลังร้อนใจร้อนรนเกี่ยวกับคุณคะ The Empress เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่ามีลูกติด1คนหรือว่า2คนนะคะ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ ดูดีมีเสน่ห์เพียบพร้อมทุกอย่าง Justice อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาต้องรอคอยการไกล่เกลี่ยในเรื่องของความยุติธรรมพูดคุยกันหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีประเด็นกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่อาจจะชอบความยุติธรรมแล้วก็รักความยุติธรรมมากๆ หรือก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เจ็ดไม้เท้าเขาอยากที่จะขอโทษ เขายังอยากที่จะอยู่ในตำแหน่งของเขาอยู่ ยังไม่ไปไหนนะคะ อยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจประนีประนอมในความสัมพันธ์ให้ไกล่เกลี่ยให้ไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เขายังรักแล้วก็เคารพคิดถึงคุณอยู่ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังนำพาคุณและเขาโคจรให้มาพบเจอกันอีกครั้ง เหมือนกับว่าอาจจะในอนาคตมันอาจจะเป็นไปทิศทางที่ดี โดยการที่ได้เจอกันได้คุยกันได้ตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน 10 ดาบ การได้ตัดสินใจบางอย่างเพื่อเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ 10 ดาบมันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อที่จะหาวิธีการต่างๆใหม่ เพราะฉะนั้น 2 ไม้เท้า King of Wands แล้วก็ราชาดาบธาตุลมธาตุไฟ เขารู้สึกว่าเขาอยากมีโอกาสในอนาคตที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะ10ดาบคือการมันไม่มีความหวัง มันรู้สึกจบไปแล้ว นิ่งไปแล้ว ห่างนานไปแล้ว แต่มันรู้สึกว่าเดินขึ้นมานะคะ เดินหน้ามุ่งหน้าไปยังอนาคต เห็นไหมคะ เหมือนกับว่าลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยโชคชะตานำพาลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สองไม้เท้าแล้วก็มองไปยังอนาคต วางแผนอนาคต คิดถึงเรื่องอนาคต ว่าคุณกับเขาจะเป็นไปยังไง วางแผนกันแล้ว ถ้าเจอกันแล้วมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่าจะอยากที่จะทำให้ได้ อยากที่จะ มีอนาคตที่ดีด้วยกัน พูดคุยกันได้ในอนาคตที่จะมาถึง ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดี มันเคลียร์อะไรได้ด้วยดี มันลงเอยได้ด้วยดี มันมีการ ได้คืบหน้าในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะถ้ามีประเด็นกับคุณก็อยากที่จะหาวิธีการคุยนะคะ การคุยการพูด การคิด ความคิดความฉลาดเข้าหาคุณ คุยกับคุณและเคลียร์กับคุณให้ได้ เพราะเขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะมีอนาคตกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ หวังว่าโอกาสในอนาคตนะคะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี 2 ดาบ หาวิธีอยู่นะคะ ลังเลว่าจะเป็นไปอย่างไร 7ถ้วย เขารู้สึกว่า คุณนิ่งเหลือเกินนะคะ เขาส่องคุณ เขาสนใจในตัวตนของคุณ แต่บางทีบางครั้งก็รู้สึกว่า ปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างลงเพื่อตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง และอยากที่จะให้อนาคตหรือโอกาสได้เข้ามานั่นเองนะคะ ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นจิตใจดี เป็นคนที่มีตรรกะสูง เป็นคนที่ฉลาด แล้วก็คิดเยอะ มีการวางแผนวิเคราะห์อนาคต วิเคราะห์การไกลนะคะ ได้เก่ง แล้วก็ฉลาดในการที่จะเข้าหาคนพูดคุยกับคนด้วย เขาคิดหาวิธีที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณจะเป็นยังไงบ้าง คือคุณเป็นยังไงบ้างตอนนี้ คุณทำอะไรอยู่ คุณ มีความสุขดีไหม คุณคิดเยอะ คุณคิดมาก คุณลังเลอะไรหรือเปล่า ตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณมีการวางแผนแพลนอนาคตไว้ยังไงบ้างนะคะ 5เหรียญนะคะ ยังส่องยังรอคอยนะคะ ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอย่างที่บอกเป็นธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ The Empress เขาเป็นคนที่ดูเท่นะคะ สูงเท่มีเสน่ห์ ตาสวย จมูกสวย ปากได้รูปนะคะ ดูแต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ ถ้าอายุมากกว่าคุณก็ยังดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แล้วเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ เป็นที่รักของเจ้านายนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นผู้นำ แต่ถ้าเป็นผู้นำก็คือเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีการวางแผน เป็นคนที่ถึงขั้นทำงานหนัก ทำงานเยอะนะคะ บ้างานนะคะ เขายังส่องยังมองแล้วก็ยังรอคอยอยู่ นะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไง สงสัย เอ๊ะ คุณจะเป็นยังไง ทำไมคุณเงียบๆไปในโซเชียล ทำไมคุณไม่โพสอะไร เอ๊ะ วันนี้คุณไปไหนแต่งตัวสวย หรือว่าคุณแอบไปไหนหรือเปล่า หรือคุณไปไหนไปกับใครนะคะ ใครในเขาหรือคุณ เขาและคุณนี่แหละนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ สวย แล้วก็มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ The Tower นะคะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือความร้อนอกร้อนใจนี่แหละมันทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ ในความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ ด้านหลังไพ่เป็น10ถ้วย อยากให้คุณได้กับเขานะคะ เห็นไหมเอ่ย ได้กลับมาเป็นครอบครัว ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นความสุข อีกครั้งในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หรืออยากจะที่จะทำให้เขาในอนาคตอะค่ะ The Wheel of Fortune เนาะ แล้วก็สองไม้เท้า เขายังคง ตั้งมั่นอยากให้คุณมีเขา และอยากที่จะให้เขามีคุณในชีวิตของเขาข้างๆเขาต่อ ยังคงไม่ไปไหน อยากที่จะยังไงก็พูดคุยและประนีประนอมกันได้ อนาคตมีความหวังมากๆที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในทางที่ดี หรือว่า ขยับสถานะความสัมพันธ์ การได้แต่งงานสร้างครอบครัว การเป็นพ่อแม่ลูกที่อบอุ่น เห็นไหมคะ อบอุ่นสมบูรณ์แบบ เคียงคู่เคียงข้างกันแม้ยามลำบาก แม้ยามทุกข์ แม้ยามอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเขา อนาคตเขาก็หวังว่าเขาจะต้องปกป้อง สถานการณ์นี้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ นะคะ อยากทำให้คุณ ได้แต่งงาน อยากเป็นคู่ชีวิตของคุณนั่นเอง นะคะ ร้อนรนร้อนใจ กลัวจะไม่ได้เป็นชีวิตคู่กับคุณ แล้วก็ร้อนรนร้อนใจ กลัวที่จะไม่ได้กลับมาเป็นครอบครัวคุณอีกครั้งนะคะ นี่คือ ใครกำลังร้อนใจร้อนรน เกี่ยวกับคุณค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจยังไง ในเมื่อถ้าเกิดมีได้รับการติดต่อจากเขานะคะ และเกิดเขา คุยแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วอดีตที่ผ่านมาที่เรามีปัญหากัน ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอีก มันจะแก้ไขยังไง มันจะเป็นอีกไหม เราให้โอกาสได้นะคะ เราให้โอกาสคนได้ แต่ให้โอกาสแล้วมันยังเป็นเหมือนเดิม แล้วเราจะให้โอกาสอีกหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับทุกคนตัดสินใจเลย เพราะว่าความรัก เราชีวิตเราเราเกิดมาเราต้องลิขิตเอง เลือกเอง ตัดสินใจเองนะคะ ฟังไพ่ไว้เป็นแนวทางนะคะ ทางที่จะเป็นไปว่ามันจะควรจะเป็นไปยังไง หรือเขาจะมาไหม หรือว่าเขาจะเอาอะไรยังไง ซึ่งด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเหตุและผลเนาะ บางท่านอาจจะเจอหนุ่มที่เขามีนิ่งมาก แล้วก็มีความบางทีมีความใจร้อนตัดสินใจอะไรได้โชเช่ แต่บางทีก็นิ่ง บางทีก็มาอย่างลมพายุนะคะ แบบติดต่อมากระทันหันแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบนางฟ้านะคะ ยังคิดถึงยังเฝ้ามองคุณอยู่ นะคะว่าตอนนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าได้กลับมาคุยกันครั้งนี้ อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วนะคะ ก็เป็นไปได้แต่ก็ต้อง <coughs> ขออภัยค่ะ ก็ต้องค่อยๆดูค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป A year from now นะคะ 1 ปีนับจากนี้ ถ้าตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่ดีอย่างแน่นอนค่ะนะคะ บางท่าน 1 ปีนับจากนี้จะได้เจอสิ่งจะได้เหมือนกับ ได้มีการตกลงกันอย่างชัดเจนขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีอะไรราบรื่นขึ้น ถ้ามีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตาม สิ่งที่มันควรที่จะเป็น No นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่นะดั่งใจเราตอนนี้เลย แต่สุดท้ายแล้ว มันจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะที่ใช่ของชีวิตของเราค่ะ Let's go ค่ะ ไปต่อได้เลยนะคะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ แล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะ Looking for a sign ฟังสัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตัวตนของคุณคุณรู้แล้วล่ะว่าอะไรมันใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าเราจะตัดสินใจจะเลือกยังไงนะคะ ไปต่อแล้วก็ฟังเสียงสัญญาณของตัวเองให้ดี เปิดโอกาส แน่นอนพลังงานเก่าเข้ามาเปิดโอกาสได้ พลังงานใหม่เข้ามาก็เปิดโอกาสได้ เรามีสิทธิ์เลือกชีวิตของเราเราลิขิตเราเลือกเองนะคะ อย่าให้ใครมากำหนดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่คือใครกำลังร้อนใจร้อนรนเกี่ยวกับคุณ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ